สวัสดีค่ะทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะคะ วันนี้พอลล่าก็มาทานตำแตงนะคะตำซั่วใส่ขนมจีนใส่หมูยอนะคะ ทุกคนไม่ได้เจอกันนานเนาะได้แต่ลงคลิปอ่า My Story นะพอลล่าอัดไว้นานแล้วก็เลยไล่เอามาลงนะคะ ตอนนี้พอลล่าก็ไม่ได้กินโชว์เกือบเป็นปีแล้วเนาะไม่ได้กินโชว์เลยอะ่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็มาจัดหน่อยนะคะ เนื่องจากอ่าทานไม่ได้เยอะค่ะทุกคนนะคะ ก็เลยกินไม่ค่อยแบบไม่มันเนาะวันนี้ก็เลยอารมณ์อยากก็เลยมาจัดสักนิดหนึ่งนะคะ ก็มีผักสลัดนะคะกาดคอสแล้วก็น้ำนะคะ น้ำ บี เอ็ก ค่ะ ก็มีตำซั่วขนมจีนนี่แหละทุกคนสุดยอดเลยค่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูเลย สีนะคะ มามามาทานด้วยกันทุกคนเพราะเราจะใช้ส้อมหรือใช้มือนะคะ ก็ดูเอาวันนี้จะจะเปิดพิสดาร <laughs> หมูยอพระก็ทำเป็นเส้นๆนะคะ เนี่ยตำแตงตำแตงแตงปลูกจากสวนหลังบ้านค่ะทุกคนนะคะ จี๊ดจ๊าดวันนี้อากาศก็หนาวๆร้อนๆไม่เท่าไหร่นะคะกำลังดีกำลังดีนะคะ ก็มีผักผักแป้นนะคะ ผักแป้นก็ปลูกเองทุกคน ปลูกเองของผักเนี่ยปลูกเองหมดเลย ทุกคนไม่ไม่ได้ซื้อเลยนะคะ แตงไม่ได้ซื้อซื้อแต่หมูยอขนมจีน <laughs> ไม่ลงทุนเลยใช่ไหมคะ มาก็น่าจะใช้แบบมือเปิดพิสดารก่อนนะคะ ทุกคนว่าจะอร่อยไหมมาเด้อมาทานด้วยกันเนอะกินไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนะคะ จับยัดอย่างเดียวนะคะอืมอืมอืมอร่อยสดน้ำเลยอืมสุดยอดทุกคนค่ะผักกาดคอสผักปลอดสารพิษทุกคน กรอบ ผักนี่กรอบมากเลย กรอบหวานอร่อยอืมครับผักแป้นผักกุ้ยช่ายเนาะใส่ผัดไทยก็อร่อยค่ะ ผักอะไรก็งามๆแต่เป็นหน้าร้อนนะทุกคนแต่ผักงามอากาศมันไม่ร้อนจัด เราอายุเยอะแล้วเนาะกินอะไรก็ไม่ได้เยอะเหมือนคนหนุ่มๆสาวๆ ผักกุ้ยช่ายมีประโยชน์นะทุกคน นัวนัวอร่อยค่ะ แซ่บอีหลี อืม มะเขือเทศก็สวนหลังบ้านดกดก ใส่เป็นกิโล หมูกรอบก็มีทุกคนแต่พล่าไม่ทานกว่าทานไม่หมด แค่นี้ก็จะไม่หมดแล้วนะคะ แสบมือ <laughs> อืม อร่อยจริงๆ ขนมจีนเหนียวนุ่มมาก อืม แซ่บจริงๆ แซ่บที่สุดเลย แซ่บจริงๆกับเพื่อน สดน้ำนัวๆ เผ็ดปากบานเลยค่ะ พริกห้าเม็ด แต่สีจัดจ้านมากเลย สีมะเขือเทศ ลูกผสม มะเขือเทศก็มีหลายสายพันธุ์มากเลย ใส่เข้าไปนัวอร่อย ปลอดสารพิษ ทุกอย่างปลอดสารพิษค่ะทุกคน กินตำแตงส้มตำเนาะถ้าอากาศหนาวไม่อร่อย ก็กินอากาศร้อนๆกำลังพอดีอะไรเงี้ย ได้รสชาติ อืม อิ่มแล้วค่ะทุกคนไม่หมด <laughs> ในการที่เราอายุเยอะแล้วเนาะทานอะไรก็ไม่เหมือนกับหนุ่มสาวใช่ไหมคะทุกคนคะก็ นี่แหละพอล่ามากินเพื่อความคิดถึงเพื่อนๆนะคะยังคิดถึงเพื่อนทุกคนทุกคน แต่พอล่าอาจจะไปไม่ทั่วถึงสายตาไม่ค่อยดีเจ็บตานะคะ ทุกคนก็ไปบ้างนะไม่ไปบ้างก็อย่าว่ากันนะคะพอล่าไปบ้านไหนก็กินอิ่มนอนหลับนะคะ ยกนิ้วให้ตลอดเลยค่ะนะคะใครไปยกให้เราไม่เป็นไรนะคะ ก็อยากได้อะไรต้องให้เขาก่อนเนาะไม่เป็นไรค่ะโลกโซเชียลเนาะจะไปอะไรจะมากมายเพื่อความสุขทำอะไรมันมีความสุขก็ทำนะคะก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอล่านะคะ ผิดพลาดประการใดพอล่าขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย